สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ยกเลิกอะไรนะเจ้าต้องการจะยกเลิกงานแต่ง เจียงอี้พูดไปเรื่อยเปื่อย อันที่จริงเขาแทบจะพูดกับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เขาไม่ได้คิดมากในความหมายที่จะสื่อให้หยินรั่วปิงเข้าใจเช่นนั้น อย่างน้อยก็ไม่ได้ตั้งใจให้นางยกเลิกงานแต่ง เขาไม่คาดคิดว่านางจะมีปฏิกิริยาอย่างมากเมื่อได้ยินเรื่องราวของเขา และนางต้องการจะยกเลิกงานแต่ง เจียงอี้ยังคงตกตะลึงอยู่สักพักทันใดนั้นเจียงอี้ก็ยิ้มอย่างขมขื่น คุณหนูน้อยพอแล้วน่าเจ้าไม่สามารถยกเลิกงานแต่งนี้ได้ เลิกเล่นเถอะ กลับไปอาบน้ำแล้วนอนซักข้ายังต้องฝึกฝนอีกจักรพรรดิจ้านเสนอเรื่องงานแต่งด้วยตนเอง และจักรพรรดิหยินก็ตกปากรับคำด้วยตัวเองไปแล้ว และเรื่องนี้เลื่องลือไปทั่วปฐพี งานแต่งนี้ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้วและไม่มีผู้ใดเปลี่ยนความจริงข้อนั้นได้ แม้แต่จักรพรรดิหยินเองก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามต้องการ หากเขาทำเช่นนั้นชื่อเสียงตระกูลหยินจะถูกทำลายลง หยินรั่วปิงเองก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ นอกเสียจากว่านางไม่อยากอยู่ในทวีปจักรพรรดิบูรพาอีกต่อไป ไม่เช่นนั้นแม้ว่าพวกเขาจะต้องมัดมือชกนาง ตระกูลหยินก็จะทำให้มั่นใจว่านางจะต้องอยู่ในงานแต่งนั้น นี่คือเหตุผลที่เจียงอี้คิดว่าหยินรั่วปิงกำลังพูดเพราะคล้อยตามเกินไป แม้ว่านางอยากจะยกเลิกงานแต่งจริง แต่นางก็ไม่มีอำนาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆด้วยแรงกดดันจากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงและแม้แต่ผู้ชายเองก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องต่างๆได้ กับผู้หญิงยิ่งแล้วใหญ่หยินรั่วปิงยิ้มออกมานางไม่ได้พูดอะไรทั้งหมดที่นางทำคือยืดเส้นยืดสายแล้วลุกขึ้น ซึ่งเจียงอี้จ้องนางอย่างตะลึงรั่วปิงเลยหัวเราะและพูดว่าอะไร เจ้าไม่เคยเห็นหญิงงามมาก่อนหรือ เจียงอี้มองสีหน้าของหยินรั่วปิง มีบางสิ่งผิดปกติเขามองใบหน้าของนางครู่หนึ่งก่อนจะตีหัวตัวเอง หยินรั่วปิงเหตุใดข้าถึงได้รู้สึกว่าเจ้าต่างจากเดิมกัน โอ้โห นี่ข้ารู้สึกว่าจ้างดงามขึ้นกว่าเก่ามากนัก หยินรั่วปิงหัวเราะและเปรยตาไปที่เจียงอี้ นายน้อยเจียงเจ้าเป็นคนพูดจาไพเราะตั้งแต่เมื่อใดกัน นั่นไม่เหมือนเจ้าเลยไม่จริงๆนะเจียงอี้พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังข้าไม่ได้หมายถึงรูปร่างหน้าตาของเจ้าหากแต่กำลังพูดถึงลักษณะของเจ้าแต่ก่อนเจ้าอาจจะเคยยิ้มแต่มันรู้สึกเย็นชามาก ในตอนนี้ข้าเหมือนกำลังมองเจ้าจริงๆการที่เจ้าไม่สวมหน้ากากนั้นทำให้ข้ารู้สึกสบายใจยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ใกล้เจ้าหน้ากากหยินรั่วปิงหัวเราะเจ้าพูดถูกแล้วข้าสวมหน้ากากมาตลอด รู้ไหมว่าเหตุใดพี่ฉานจึงใส่หน้ากากพูดผีตลอดเพราะนางไม่อยากให้ผู้คนรู้ว่านางคิดอะไรอยู่เราจะนำความเหน็ดเหนื่อยมามากมายหากเราไม่สวมหน้ากากตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วแต่การสวมหน้ากากนั้นเหนื่อยยิ่งกว่า หากข้ายังคงทำเช่นนั้นต่อไปข้าเกรงว่าท้ายสุดแล้วข้าอาจจะจดจำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำเจียงอี้มองหยินรั่วปิงที่ดูอ่อนล้าใจของเขารู้สึกเจ็บเพียงแค่มองนางหากมองจากภายนอกนางดูโตมาในตระกูลยิ่งใหญ่ แต่เจียงอี้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหน็ดเหนื่อยเพียงใดแม้แต่พี่น้องตัวเองก็ยังพยายามแทงข้างหลังกันการเติบโตนั้นหมายถึงการเรียนรู้ที่จะปลอมตัวและเรียนรู้ที่จะเป็นคนเสแสร้งกล่าวอีกในคือ เราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ผู้คนเกลียดที่สุดชีวิตเช่นนั้นคงต้องเหนื่อยอย่างแน่นอนเจียงอี้เดินเข้ามาและเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าหยินรั่วปิงเหมือนที่เขาทำกับเจียงเสี่ยวหนูในอดีต มันไม่มีความคิดเลยเถิดอยู่ในใจเขาหากเจ้าเหนื่อยเช่นนั้นก็ไปพักเถอะเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่ดีกว่านี้หยินรั่วปิงหลับตาลงราวกับลูกแมวที่ถูกเกา นางยืนขึ้นมาและหอมไปที่แก้มของเจียงอี้จากนั้นนางก็รีบวิ่งไปยังชั้นสามราวกับกระต่ายตื่นตูมนางพูดออกมาเพียงประโยคเดียวว่าเจียงอี้พักผ่อนให้สบายเจอกันวันพรุ่งนี้ นางหายลับไปยังชั้นบนแล้วแต่เจียงอี้ยังคงได้กลิ่นหอมของนางบนแก้มเขา เขาเกรงราวกับถูกไฟดูดในตาของเขามีทั้งความตกใจและสับสนหยินรั่วปิงกลายเป็นคนโผงผางไปตั้งแต่เมื่อใดกัน เหตุใดนางจึงหอมแก้มเขานางรู้สึกขอบคุณอย่างไร้เดียวสาหรือมันมีความหมายลึกซึ้งอะไรหรือเปล่านางส่งสัญญาณบางอย่างให้เขาหรือหรือนางอยากควงคู่กับเขา ไม่มีทางเจียงอี้นี่มันอันตรายเจ้ากำลังทำให้จ้านเทียนเหลยมีภรรยาที่คบชู้จริงๆ แต่หยินรั่วปิงยังไม่ได้แต่งกับจ้านเทียนเหลย แล้วจะเป็นภรรยาคบชู้ไปได้อย่างไร เจียงอี้เริ่มพึมพำกับตัวเองเขายืนอยู่ที่เดิมอยู่เต็มชั่วโมงก่อนจะตบหัวตัวเอง เลิกคิดมากได้แล้วข้ามีเวลาจำกัด ข้าจะขึ้นไปบนภูเขาลี้ลับในไม่ช้านี้ หากข้าไม่คิดทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ใหม่ในตอนนี้ ข้าคงได้ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ เขารีบปัดความคิดยุ่งเหยิงในหัวไป แม้ว่าเขาจะทำให้จ้านเทียนเหลยกลายเป็นสามีที่มีภรรยาคบชู้ แต่เขาก็ยังต้องมีชีวิตรอดไปเพื่อทำเช่นนั้น ใช่ไหม เขาเริ่มเปิดอาคมยับยั้งชั้นสองและหยิบดาบอ่อนออกมา จากนั้นก็เริ่มไร่รำเป็นจังหวะ ทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอยู่ในขั้นที่สองแล้ว ตามหลักเหตุผลแล้วเขาสามารถโจมตีขอบเขตกึ่งเทพธรรมดาได้แล้ว แต่หากเขาสามารถรวมเจตจำนงสังหารเข้าไปได้ พลังโจมตีของเขาจะแข็งแกร่งกว่ามาก หากมันทำได้แม้ว่าเขาจะไม่สามารถสังหารเสียเฟยได้ อย่างน้อยเขาก็สามารถปกป้องตัวเองได้ ท้ายที่สุดแล้ว เสียเฟยเพิ่งจะกลายเป็นขอบเขตกึ่งเทพ ทักษะการต่อสู้ของเขาอย่างมากที่สุดก็คงอยู่หกดาว เวลาผ่านไปอย่างสงบอีฉานไม่ได้ออกมาพบเจียงอี้อีก ส่วนคนอื่นๆต้องการมาเยี่ยมเจียงอี้ แต่หยินรั่วปิงปฏิเสธทั้งหมดตัวนางเองก็ไม่ได้ลงไปข้างล่างอีก และรออยู่ในกระโจม นางยิ้มแย้มมากกว่าที่เคยและรู้สึกอายุสิบห้าอีกครั้ง ความงามที่นางแสดงออกมาทำให้หัวใจของเจียงอี้เต้นแรงเป็นครั้งคราว ในช่วง สองสาม วันนี้นอกจากทานอาหารและพูดคุยกับหยินรั่วปิงแล้ว เจียงอี้ก็หมั่นพัฒนาทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน เขาคืบหน้าเล็กน้อย แต่เขาต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อทำมันให้ได้ สิ่งที่แปลกคือช่วง สองสาม วันมานี้ หยินรั่วปิงไม่ซ่อนกลิ่นหอมของนางเลย กลิ่นหอมของเผ่านารีหอมหวนนั้นกระจายไปทั่วกระโจมลิขิตสวรรค์ ทำให้ดวงจิตของเจียงอี้และคนอื่นๆมีความก้าวหน้าไปมาก แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่ตราบใดที่อยู่กับนาง เขามั่นใจว่าผลมันจะเป็นไปในทางที่ดี น่าเสียดายที่เจ็ดวันผ่านไปแล้ว มันถึงเวลาที่อาลูบอกแล้ว รั่วปิงเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ให้คนไปบอกอีฉานบอกให้นางเตรียมตัวด้วย เจียงอี้หยุดฝึกฝนทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ครู่หนึ่ง เขาพร้อมที่จะขึ้นไปบนภูเขาตลอดเวลา หยินรั่วปิงเองก็แต่งตัวพร้อมแล้วเช่นกัน และเมื่อได้ยินคำแนะนำของเจียงอี้ นางก็เรียกผู้ใต้บัญชาจากนั้นผู้ใต้บัญชาก็ส่งข้อความไปอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าอีฉานก็เข้ามายังกระโจมลิขิตสวรรค์ พี่ใหญ่ฉาน หยินรั่วปิงยิ้มต้อนรับอีฉานอย่างตื่นเต้น รอยยิ้มของนางจริงใจและอบอุ่นมากซึ่งจะทำให้ผู้อื่นสบายใจ หยินรั่วปิงเปล่งประกายและดูมีกลิ่นอายแดดอุ่นๆที่ล้อมรอบตัวนางทั้งหมด อีฉานเหลือบมองนางและเลิกคิ้วขึ้นมา นางหันไปหาเจียงอี้อย่างตกใจและพูดว่า พวกเจ้า เจียงอี้ดูสับสน ส่วนหยินรั่วปิงก็ยิ้มอย่างเขินอาย มันไม่ใช่อย่างที่พี่ใหญ่ฉันคิดหรอก รั่วปิงเพิ่งคิดบางสิ่งออกเพียงเท่านั้นเอง อีฉานกระพริบตาหลายครั้งอย่างสับสน เมื่อนางหันไปเผชิญหน้าหยินรั่วปิง นางมีแต่สีหน้าที่ตกใจนางส่งข้อความเสียงที่แสดงออกถึงความรู้สึกของนางด้วย น้องเล็กรั่วปิงเจ้าตัดสินใจแล้วจริงหรือ ดวงตาของหยินรั่วปิงเป็นประกาย นางส่งข้อความเสียงตอบกลับอย่างแน่วแน่ว่า ใช่แล้วเรามีชีวิตเพียงชีวิตเดียวหากข้าไม่เป็นเจ้าชีวิตตนเองแล้วข้าจะมีความสุขหรือ สีหน้าของอีฉานมืดมนลงทันใดนางส่ายหัวและยิ้มอย่างขมขื่นนางตอบว่า ข้าฝึกเซนมาตั้งแต่เล็กจนท้ายที่สุดแล้วเหมือนน้องสาวข้าก็ดูเหมือนจะรู้จักมันดีกว่าข้าเสียอีก ข้ายังไม่สามารถปล่อยสิ่งที่ใจข้ายึดถือไปได้เลย น้องสาวตัวน้อยหากเจ้าปล่อยสิ่งต่างๆไปได้จริง ข้าขออวยพรให้เจ้าพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตนะ ขณะที่ทั้งสองส่งข้อความเสียงถึงกัน พวกนางก็เหลือบมองเจียงอี้เป็นระยะ เจียงอี้รู้สึกสับสนมากกว่าตอนแรก แต่เขาเปลี่ยนความสนใจไปที่สิ่งอื่นอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเขาเบิกกว้างและเป็นประกายนับพันเท่าขณะที่ตะโกนขึ้นว่า อาคมยับยั้งสลายแล้วไปกันเถอะขึ้นไปบนภูเขากัน ทันทีที่เขาพูดจบเจียงอี้ก็รีบพุ่งออกจากกระโจมไปยังภูเขาลี้ลับทันที ส่วนหยินรัวปิงและอีฉานก็กลับสู่ความเป็นจริงก่อนจะตามเจียงอี้ไปอย่างใกล้ชิดทั้งสามมาถึงภูเขาลี้ลับด้วยกันและดูเหมือนสายฟ้าแลบที่กำลังแล่นขึ้นไปบนทางสู่สวรรค์นี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ